ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ อยู่กับน้องเอเดอะคอมเมเดียนโอ้โห
The Comedian สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเรามาอยู่ในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อย
โอ้โห
นี่นามสกุลพี่ต้นน้ำเลยเชิญยิ้มเหมือนกันนี่แสดงว่า
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มโอเค
เรามีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
โอเค นะ
แล้วก็ตอนนี้พี่ต้นน้ำค่ะเราอยู่ที่บูธของศิลปินตลกจากก่อนบ่ายคลายเครียด
จ้า โอ้โห
ใช่
มีใครมากันบ้างคะวันนี้
ศิลปินตลกของเราเนี่ยเอาแบบว่าของมาขายเยอะมากบูธแรกก่อนไหมบูธแรกเรากับ
ค่ะ เจอเราอยู่ที่งานอะไรก่อนนั้นหนูบอกไปแล้วเมื่อกี้
เชิญยิ้มเชิญอร่อยไง
เชิญตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
28 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาค่ะ
โอ้โห อย่าลืมมาเที่ยวกัน
มาเที่ยวกันนี่
เจอศิลปินตลกมากมายเลยโอ้โห
มาที่บูธก่อนมาที่บูธก่อน
มา เลยมาเลยมาเลยมาเลย
นี่เลยค่ะเจอกับพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มของเรา
โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่เลย
มานำน้ำส้มมาค่ะเป็นน้ำส้มดับเบิลเจนะคะ3ขวด100
ค่ะ จ้ะ
บาทเท่านั้นเอง่
นี
นะคะ
3 ขวด100 บาทนะคะ
มาอุดหนุนกันได้แล้วพี่จุ๊บจิ๊บจะมาวันที่
มาอุดหนุนกันนะ โอ้โหนะ
4นะคะพี่จิ๊บจะมานะคะ
จ้ะจ้ะโอเค
รอมาเจอกันนะคะแล้วก็ถัดไปเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่ชมพู่ก่อนบ่าย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเตี๋ยวคนชนพี่ชมพู่มาวันที่ 2ใช่เจอแน่นอน
โอ้ เจอแน่นอน
นะคะก๋วยเตี๋ยว
อย่าลืมอย่าพลาดเจอแน่นอนชมพู่ก่อนบ่ายจ้านี่
แน่เตี๋ยวคนชนอย่าลืมนะคะมาอุดหนุนกันนะคะแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนี่เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเรานะคะแล้วก็นี่เลยของอาเป็ดเชิญยิ้มนั่นก็คือน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
จ้ะ โอเค โอ้ ว้าวสุดยอด นี่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มของอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ซื้อ1แถม1ไปเลย
สุดยอดโอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่เป็นไงล่ะนะคะเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ต่อเลย
ต่อเลย
อันนี้เป็น ปลาร้าทอดทรงเครื่องของพี่จักรบุ๋มเชิญยิ้ม
สุดยอดมากๆค่ะ
ปกติพี่จักรบุ๋มจะอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้น่าจะติดภารกิจใช่ไหมคะติดภารกิจนะคะถ่ายละคร
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมานะคะวันอื่นๆก็มาหากันได้นะคะและต่อเลยนะคะ
ค่ะ จ้า ต่อเลยต่อเลย
ไอศครีมทอดของพี่ตีดอกสะเดา
โอ้โห
นี่ไอติมทอดเคยได้ยินไหมตีไอติมทอดกินแล้วตาเหล่
ค่ะ อ๋อ
นี่ อะไร <laughs> นี่อันนี้
เฮ้ยทำตาเร็วทำตาเร็ว
ทำไม่ได้ต้องให้พี่ตีมาทำตีไอติมทอดอันนี้กินแล้วอร่อยแน่นอนนะคะเขามีมานานนะคะก็มาอุดหนุนกันได้ลูกละ50
โอเค จ้า
บาท
โอ้โหสุดยอดมาก
ต่อ
ต่อ
เฮียซงเล่งหง
โอ้
นี่อันนี้เป็นแบบว่า
นี่
พันธมิตร
ค่ะพันธมิตร
อันนี้เป็นพันธมิตรกับเราเฮียซงเล่งหงขายซาลาเปานะคะถ้าไม่กินเดี๋ยวเฮียซงตีตาย
จ้ะ แน่นอน ติดตายนะคะติดตายค่ะ จ้ะ
ต่อเลยนี่ NSL ข้าวแท่งค่ะอันนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันใครยังไม่เคยลองต้องลอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะสะดวกสบายมากไปเวฟตอนเช้า
โอ้โห
รวดเร็วมากันได้นะคะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีแบบสินค้าอีกเยอะแยะมากมายเรียกว่าเป็นสินค้าที่โด่งดังในโซเชียลแล้วก็แบบว่าคัดวัตถุดิบมาอย่างดีคุณขานะห้ามพลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยถึงวันที่6
ค่ะ
สิงหาคมค่ะคุณ
ห้ามพลาดนะเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะตั้งถึงวันที่6
ใช่ ใช่
สิงหาคม
ใช่และพรุ่งนี
พรุ่งนี้ใครมาใครมา
้วันที่1เราเจอกันกับเหยินสกอร์เปียนนี่
โอ้โห
เป็นเรียกว่าก๊อปปี้โชว์
กี่โมงกี่โมง
บ่าย 3
บ่าย 3
เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอน
ค่ะ
แล้วหลังจากวันพรุ่งนี้มาเลย
มีเรื่อยๆ ก็จะมีแบบว่าแบงค์คอพับเคยฟังไหมแฟนคุณคอพับ
มีเรื่อยๆ แบบ
ให้เขามาลองเองดีกว่า <laughs> นะคะแล้วก็มีพี่บอลเชิญยิ้มมาวันสุดท้ายด้วย
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวมีพี่ชมพู่ก่อนบ่าย พี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มโอ้ยเยอะแยะมากมาย
โอ้โหนะมาเจอกัน
เต็มอิ่มเต็มอิ่มต้องมา
นะ ในงานเชิญยิ้ม
เชิญอร่อยบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียด
โอ้โห สุดยอดเลย วันนี้หมดหรือยังลูกหมดยังหมดยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องเอด้วยนะคะ เอเดอะคอมเมเดี้
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากผลงานนะลูกฝากผลงานนะลูก
ติดตามได้นะคะทางรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะทุกท่านค่ะแล้วก็ติดตามได้ที่IG Facebook นะคะเอเดอะคอมเมเดียนได้เลย
จ้ะยังไงฝากช่องพี่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ช่อง YouTube Facebook TikTok ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม โอเค
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันค่ะค่ะค่ะเอาดีได้ดีได้ตามสารเราตึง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 แล้วมาตึงโอเคโอเคขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ทั้ง Facebook TikTok YouTube กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่ช่องทั้งสาระความบันเทิงมากมาย แน่นอนคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกันนะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ